ความฝันของพี่คืออะไร จริงแล้ว ก็คงไม่พ้นจากเรื่องความสุขนะครับ เพราะว่าเราฝันอยากจะมีความสุข เราฝันอยากจะมีเงินที่มีรายได้ประจำเข้ามาตอนช่วงที่เราหยุดทำงาน ความรู้สึกของพี่คือตอนช่วงที่เราเก็บเงินออมเอาไว้ตอนช่วงทำงานอย่างหนักเนี่ยนะครับ เราเสียดายมันครับ เราไม่อยากใช้มัน แต่ถ้าเราไม่รู้จักที่จะค้นคว้าหารายได้ที่มันเป็นอิสระกับตัวเองได้ในอนาคตเนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่าเงินหลายสิบล้านก็คงมีอันตรธานหายไปแน่ๆมันพี่เชื่อว่าวันนี้แนวความคิดที่ทำให้ ความฝันจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถจะขับเคลื่อนรายได้ของเรานะครับในช่วงที่เราหยุดทำงานก็มีรายได้ ในช่วงที่เราพักผ่อนก็มีรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆหลาย ๆ คนที่อาจจะมีโอกาสได้พบปะกันบ้าง มีโอกาสได้รู้จักมักคุ้นกันบ้างนะครับ ก็คงจะทราบดีว่าคงไม่พ้นหรอกครับความฝันที่เราอยากจะมีในชีวิตก็คือความสะดวกสบายนะครับความที่เราไม่ต้องลดมาตรฐานในการดำเนินชีวิตนะครับเราสามารถจะทำประโยชน์ให้กับสังคมได้ต่อไป เรามีรายได้พอที่จะทำบุญ เรามีรายได้พอที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันช่วยเหลือสังคมได้นะครับ อันนั้นคือความฝันแล้วน่าจะเป็นที่มาของความสุขด้วยครับ